ไปได้ไหม ทำไม่ได้ชิ้นนี้ก่อน มันรับลมเต็มๆไงตรงเนี้ย ไม่ได้หรอกข้างนอกมันขึ้นหัวงอกแล้วแต่ว่าน้องไงมันตัดมายังไงเมื่อกี้ โทรหาน้องก่อน ครับผม โอ้
และนี่เป็นเหตุการณ์จริงนะครับผมที่ Cool Zaa นะครับพร้อมกับทีมงานเน้นฮาไม่เน้นปลาได้เดินทางไปตกปลาที่แก่งละวาอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับผมเหตุการณ์นะครับผมพวกเราได้เจอพายุนะครับผมจริงๆแล้วก็เช็คนะครับ Cool Zaa เช็คอยู่เสมอนะครับเวลาออกทริปตกปลานะครับการที่เราไปตกปลาแต่ละครั้งเนี่ยเราออกเขื่อนออกแก่งหรือจะเป็นแม่น้ำลำคลองต่างๆนะครับสิ่งสำคัญเลยนะครับผมสภาพอากาศนะดังนั้นเนี่ยขนาด Cool Zaa เช็คขนาดนี้นะครับยังเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับผมนี่จะเป็นเหตุการณ์ที่ Cool Zaa นะครับเอาตัวรอดนะครับจากคลื่นยักษ์นะครับดังนั้นการที่เราข้ามฝั่งไม่ได้นะครับเราจะต้องหาเวิ้งนะครับหรือหาจุดที่เป็นจุดรับลมนะครับเพื่อไม่ให้ปะทะกับคลื่นนะครับนี่ครับผมช่างเอ็มของเรานะครับงัดผักตบชวานะครับแล้วก็ guest ของเรานะครับผมนาบอสนะครับจากค่ายกัดดีนะครับผมนาบอสเป็นทีมงานตกปลานะครับที่อยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้มาต้อนรับทีมงานเน้นฮาไม่เน้นปลาแล้วก็พาเข้าหมายนะครับผม Cool Zaa ก็ได้นาบอสนี่แหละครับผมในการเป็นไตเรือในการขับเรือเข้าหมายนะครับและวินาทีชีวิตในการเอาตัวรอดนะครับผม
เอาวะ ประสบการณ์ ที่ประทับใจแต่ข้างนอกก็ลมหยุดแล้วแหละครับผมไปเดี๋ยวเราไปทางนี้แหละครับเอาความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับผมนักผจญภัยของเราจะต้องรู้สึกมีปฏิภาณไหวพริบนะครับแก้ปัญหาให้เป็นนะ เนาะอะไรไม่ควรเสี่ยงอย่าเสี่ยงนะครับผมเอาความปลอดภัยไว้ก่อนเต็ม สุดยอด
สุดยอด
ดังนั้นนะครับผมคลิปนี้ทุกคนดูเลยนะครับว่าวิธีการนะครับผมที่เราจะเกิดอุบัติเหตุหรือสาเหตุเรือล่มนะครับเกิดจากอะไร Cool Zaa จะนำภาพการประมวลผลต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเพื่อมาให้ทุกคนได้วิเคราะห์ว่าสาเหตุหลักๆแล้วเนี่ยที่ทำให้เรือล่มนะครับผมเกิดจากอะไรนะครับผมและพร้อมกับตัวอย่างนะครับผมนี่ครับผมเรามาดูเหตุการณ์แรกนะครับผมเป็นคลื่นนะครับ Cool Zaa ขอยกตัวอย่างคลื่นยักษ์นะครับที่เกิดขึ้นจริงนะครับผมที่ทะเลแล้วกันนะครับจะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับถ้าเราออกเขื่อนออกแก่งออกอ่าวเนี่ยคลื่นถือว่า เด็กๆไปเลยนะครับผมมามาดูเหตุการณ์แรกแล้วกันนะครับผมคลื่นนะครับที่ปะทะกับเรือนะครับที่ทำให้เรือนะครับเกิดความเสียหายหรือเกิดการล่มนะครับในแม่น้ำนะครับนี่นะครับผมเป็นคลื่นที่สปีดโบ๊ทปะทะกับคลื่นแล้วก็มีการพุ่งทะยานขึ้นนะครับเหตุการณ์แบบนี้นะครับผมทุกคนต้องจำไว้เลยว่าถ้าเกิดเรือเรามีกำลังแรงเยอะหรือเจอคลื่นที่เป็นคลื่นหัวงอกคลื่นใหญ่ๆแบบนี้นะครับปะทะแบบตรงๆแบบนี้ทำให้หัวเรือเชิดขึ้นแล้วเราตกลงหัวเรือจะทิ้งดิ่งลงก็มีโอกาสเรือล่มได้นะครับผมนะเรามาดูเหตุการณ์ต่อไปนะครับผมนี่นะครับอยู่บนยอดคลื่นแล้วนะเนี่ยกำลังเรือก็พยายามปั่นนะครับผมดังนั้นเนี่ยเครื่องเรือจะแรงขนาดไหนก็ช่างนะครับถ้าบังคับทิศทางไม่ได้เนี่ยก็มีโอกาสเรือล่มเช่นกันนะครับอย่างนี้นะครับผมปะทะคลื่นเห็นไหมคลื่นมันหนาด้วยเป็นลูกที่หนานะครับผมทำให้เราขึ้นไปสู่ยอดคลื่นแล้วโดนคลื่นอีกลูกหนึ่งมาปะทะด้านข้างกาบเรือก็สามารถทำให้เรือพลิกคว่ำได้นะครับผมเห็นไหมดังนั้นเนี่ยเรือใหญ่ขนาดไหนกำลังแรงเรือเยอะขนาดไหนอุบัติเหตุนะครับทำให้เรือพลิกคว่ำหรือเรือล่มได้นะครับผมเหตุการณ์ต่อไปนะครับผมนี่นะครับผมทักษะ Cool Zaa เชื่อว่าทุกคนนะครับถ้าได้ขับสปีดโบ๊ทหรือว่าเรือในทะเลขนาดนี้มีทักษะแน่นอนนะครับแต่ทักษะแบบนี้นะครับเห็นไหมขนาดเราขับตามคลื่นนะนี่เรามาดูเหตุการณ์นี้นะครับผมทุกคนจะสอนว่าถ้าเกิดมีคลื่นนะครับให้ขับตามคลื่นหรือให้ขับย้อนคลื่นนะครับไม่ให้ขับขวางคลื่นนะครับแต่นี่คือขับตามคลื่นนะดูครับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็คือพอขับตามคลื่นแล้วคลื่นมันแรงกว่าเรือนะครับผมทำให้หัวเรือปักเห็นไหมครับดังนั้นนี่เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเราก็ต้องจำไว้เลยว่าถ้าเกิดคลื่นมันใหญ่และมันเร็วกว่าเรือเนี่ยเรือเราขับตามคลื่นเนี่ยเชื่อไหมครับว่าเรือมันจะช้านะเพราะการปั่นของกระแสน้ำที่มันไหลตามเรือแล้วกำลังแรงเรือเนี่ยพอทำให้เรือเราช้ามันไม่เสถียรกับพลังงานของคลื่นที่มันเร็วกว่ามันทำให้เรือเราเหมือนเบรกนะแล้วเรือเนี่ยก็สามารถปักหัวลงแล้วก็จมเห็นไหมครับตามเหตุการณ์ที่ Cool Zaa ได้ยกตัวอย่างให้เห็นในคลิปวิดีโอนะครับผมเนาะไม่ว่าจะขับตามคลื่นหรือว่าจะขับปะทะกับคลื่นนะครับโอกาสเรือคว่ำเรือจมก็มีเหมือนกันนะครับผมดังนั้นยกตัวอย่างให้เห็นนี้นะครับเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพว่าทฤษฎีต่างๆในการที่เรามีประสบการณ์ในการที่เราเจอนะครับผมบางทีก็นำไปใช้ในเหตุการณ์จริงไม่ได้เพราะคลื่นเนี่ยมันมาทุกทิศทุกทางคลื่นมันไม่สามารถทำให้เรือเราเนี่ยบังคับไปตามทิศทางที่เราต้องการได้นี่นะครับเหตุการณ์นี้โอ้โหดูเข้ากาบเรือเต็มๆนะครับคลื่นมันสูงแล้วคลื่นมันหนามันทำให้เรือเราแบบพลิกคว่ำเลยนะครับนี่เห็นไหมครับดูครับเหตุการณ์นี้ปะทะเต็มๆนะครับผมพอปะทะเต็มๆนะครับเครื่องคุณจะแรงขนาดไหนก็ช่างนะครับถ้าได้พุ่งทะยานสู่อวกาศแล้วพอเราพุ่งปักลงมาเห็นไหมครับเพื่อนนะครับโอ้โห นะครับผมนี่นะครับเป็นคลื่นอีกคลื่นหนึ่งนะครับปะทะแล้วก็เชิดแล้วก็เสียบลงนะครับผมมา Cool Zaa อยากจะยกอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ใกล้ตัวเผื่อพวกเราได้พายเรือคายักนะครับไปตกปลานะครับเหตุการณ์นี้ทำไมเรือถึงพลิกคว่ำนะครับนี่นะครับเป็นการปะทะกับคลื่นแบบสวนทางนะครับผมแต่นะครับผมเห็นไหมครับคลื่นมันแรงมากคลื่นมันใหญ่มากแล้วลำเรือมันยาวมันสามารถทำให้หัวเรือหรือท้ายเรือเชิดขึ้นแล้วคลื่นที่มันใหญ่มันหนาเนี่ยมันสามารถมาโดนกระทบกับหัวเรือนะครับที่มันปักลงแล้วทำให้น้ำหนักที่อยู่บนเรือนะครับพลิกได้เลยพลิกแนวตรงด้วยแนวดิ่งด้วยนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้นักตกปลารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะถ้าเกิดเราพายเรือคายักเนี่ยเรือก็มีสิทธิ์นะครับคว่ำได้นะครับด้วยการที่เราแบบคิดว่าอ่ะเราต้องแบบปะทะคลื่นเผื่อเราจะขึ้นลูกคลื่นได้ไม่ใช่นะครับผมนะถ้าคลื่นใหญ่คลื่นหนักขนาดนี้ก็โอกาสเรือพลิกคว่ำก็มีเหมือนกันนะครับผมสรุปภาพรวมๆแล้วกันนะครับ Cool Zaa นะครับนำภาพคลิปวิดีโอเหตุการณ์ต่างๆมาให้ เอฟ ซี ได้ชมเนี่ยก็เพื่อเป็นแนวทางเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพเหตุการณ์ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเหมือน Cool Zaa ที่ Cool Zaa ได้ไปเจอคลื่นยักษ์นะครับกลางแก่งละว้านี้นะครับคุณจะมีวิธีการเตรียมตัวและวิธีการรับมือยังไงนะครับผมถ้าเกิดเรานะครับผมไม่มีประสบการณ์หรือเราไม่เห็นภาพที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับเราอาจจะคิดว่าทำตามทฤษฎีหรือทำตามประสบการณ์ของเราโอกาสเรือพลิกคว่ำหรือเรือจมนะครับก็มีเหมือนกันนะดังนั้นนะครับสิ่งที่ทำให้ทุกคนนะครับปลอดภัยที่สุดก็คือเอาความปลอดภัยที่ไม่เสี่ยงดีกว่านะครับถ้าเกิดเราชิดริมฝั่งได้เราก็รอนะครับรอให้คลื่นสงบรอให้พายุมันผ่านไปสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือรอเท่านั้นนะครับไม่ต้องไปฝืนไม่ต้องไปรีบร้อนนะครับผมเพราะถ้าเราสูญเสียหรือเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเราจะไม่สามารถย้อนเวลากลับคืนมาได้ และเหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมเมื่อวาน Cool Zaa ไปเป็นทีมนะครับกับน้องๆกว่า สิบ ชีวิตนะครับผมพร้อมกับเกสนะครับรับเชิญก็คือน้าบอสนะครับเป็น สิบเอ็ด ชีวิตนะครับผมเรามาด้วยกันเราจะต้องกลับพร้อมกัน Cool Zaa เป็นห่วงน้องๆทุกคนนะครับเพราะทุกคนออกเรือไปเนี่ย Cool Zaa ขอแค่สิ่งเดียวคือถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินทุกคนจะต้องฟัง Cool Zaa เพียงคนเดียวเท่านั้นเพราะถ้าเกิดอะไรไป Cool Zaa จะเสียใจที่สุดเลยเพราะว่าพาทีมงานพาน้องๆมาแล้วทำให้น้องๆเกิดอุบัติเหตุเมื่อวานนะครับ Cool Zaa โทรหาน้องทุกคนโทรหาน้องทุกลำรีบขึ้นฝั่งรีบเอาความปลอดภัยที่สุดถ้าเกิดข้ามฝั่งไม่ได้ก็ต้องหาจุดรับลมนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้เรือปะทะคลื่นจอดเรือนิ่งๆแล้วรอเท่านั้นดังนั้นเมื่อวานน้องๆต้องขอบคุณนะครับเชื่อฟัง Cool Zaa นะครับทุกคนเลยรีบเข้าฝั่งนะครับผมพอทุกคนรีบเข้าฝั่ง Cool Zaa ก็อุ่นใจแต่เรือ Cool Zaa นะครับเป็นเรือลำเดียวนะครับผมข้ามฝั่งมาแล้วแต่ไม่สามารถเข้าฝั่งได้เพราะปะทะกับคลื่นยักษ์ Cool Zaa ก็เลยตัดสินใจว่าดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความปลอดภัยเราใจเย็นรอไม่เสียหายนะครับผมเนาะจำไว้เสมอนะครับทีมงานนะครับผมเหนือสิ่งอื่นใดคือ เรามาด้วยกันเราต้องกลับพร้อมกัน ทีมงานเราจะต้องช่วยเหลือกันทีมคือหนึ่งเดียวนะครับผมต้องขอขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับที่ไว้วางใจและก็ขอบคุณ
รับลมเต็มๆตรงนี้
เอฟ ซี ทุกท่านนานานักตกปลาทุกคนนะครับเมื่อวานเจอกันที่แก่งละว้าทักทายต้อนรับกันด้วยมิตรภาพไมตรีหวังว่ามีโอกาสดีๆนะครับจะได้พบปะพูดคุยกันนะครับผม
โอเคนะครับผมทีมเน้นฮาไม่เน้นปลาของเราวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณเกสนะครับผมพี่บอสนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ
นะครับผม
ยินดีมากครับยินดีครับ
แล้วก็สำคัญเลยนะครับผมขอบคุณพี่หนุ่มครับพี่หนุ่มนะครับผมประสานงานให้นะครับผมและขอบคุณทีมงานเน้นฮาไม่เน้นปลาทุกคนเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นะครับผม แล้วพบกันว่าพวกเราทีมเน้นฮาไม่เน้นปลาจะไปตกปลาที่ไหนอย่าลืมติดตามชมผลงานของน้องๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
บ